คนที่ทำลงไปเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเหมือนกึ่งกึ่งพนักงานราชการอะไรเงี้ย
ครับก็เท่าที่รู้ก็คือเป็นเจ้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
ทีนี้จะเป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานของรัฐหรือจะเป็นลูกจ้าง
อืม ทั่วไปอ๋อ
ชั่วคราวอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูข้อเท็จจริงซึ่งเรื่องพวกนี้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเขาคงดำเนินการเรียบร้อยแล้วแหละตรวจสอบเรียบร้อย
ครับ อืม ซึ่งจริงๆถ้าเกิดพูดถึงตามตรงแล้วระหว่างความเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานราชการหรือเป็นราชการเนี่ยข้อหามันก็จะมีความรุนแรงต่างกันไหมฮะ
ต่างกันครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นข้าราชการหรือ
ครับ
เป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ขึ้นมาเกี่ยวข้องด้วยไง
อืมครับ
ถ้าโดนข้อหานี้ด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าข้อหาครอบจักรวาลไง
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> มันมาแถม ถ้าคนทั่วไปมันจะไม่มีข้อหานี้ไอ้ข้อหานี้แถมมาแล้วโทษหนักด้วยไง
อืม ใช่ ครับเราคุยกันกับเกือบจะแทบทุกข่าวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่
เราก็จะได้เห็นกันตามหน้าข่าวกันบ่อยๆทำไมพี่ตั้นถึงใช้คำว่าครอบจักรวาลครับในกรณีนี้
คือถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดโดยใช้ตำแหน่งหน้าที่
ครับ
แต่ต้องเป็นหน้าที่ด้วยนะ
อืม
ใช้ตำแหน่งหน้าที่ที่ตัวเองมีเนี่ยไปกระทำความผิดอาญาเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นความผิดนอกจากความผิดหลักเช่น
อืม อืม
เจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์
อ่า
สมมติว่า
กับคนทั่วไปยักยอกทรัพย์
เจ้าพนักงานมีหน้าที่ดูแลอาวุธปืน
อืมครับ
นะครับไปปรากฏว่ายักยอกอาวุธปืนของหลวงเนี่ย
อืม
ไป ขายเอาเงินมาใช้เอง
อืม ครับ
โดนข้อหายักยอกทรัพย์ทั่วไปเลยนะก็ยักยอกของหลวงนี่แหละแต่ยังไม่พอคุณก็จะไปโดนข้อหา
อืม อืม 157
หนึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยเพราะเหตุที่คุณยักยอกทรัพย์เนี่ยมันเกิดจากหน้าที่ของคุณไง
อืม ครับ
มีหน้าที่ในการดูแลรักษา
ต้องดูแล <laughs> เออ
มันเลยไปแถมอีกข้อหาหนึ่งแต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยไปยักยอกทรัพย์เหมือนเราไปยักเราก็จะไม่โดน157ไง
อื ม ครับ แต่ว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยเขาเอาเอกสารไปขอทำสินเชื่อ
ครับ
ส่วนบุคคลโดยจริงๆแล้วเนี่ยปกติเราคนอาจจะแบบตั้งข้อสงสัยว่าเอ้า เอาไปเนี่ยมันต้องมีการเซ็นไหมแล้วก็รูปแบบเนี่ยคือมันต้องขอ statement เขาปลอมหมดเลยครับพี่ตั้นผมแทบจะแบบโหแบบนี้คือเปิดบริษัททำ info ได้เลยกราฟิกได้เลยประมาณนั้น
คือเคสเนี้ยอาจจะมีปลอมบางส่วนแล้วก็ไม่ปลอมบางส่วน
อืม
คือผมไม่รู้ว่าบางทีจะเอาอาจจะให้
ครับ
ยื่นเอกสารแนบให้กับเจ้าของบัตรเซ็นด้วยเพราะเวลาจะหลอกอ้าวคุณลุงคุณป้า
ขนาดอืมอืมอืม ครับ
เดี๋ยวเซ็นชื่อรับรองสำเนาบัตรให้ด้วยนะตามหลักเขาก็ต้องให้เซ็นนะ
อืม อืม ใช่
จริงป่ะ
จริงครับ
เวลาขอสำเนาบัตรก็ต้องเอาเซ็นรับรองให้ด้วย
อืม
แล้วทีนี้ลายเซ็นจะไปเหมือนกับใบสมัครบัตรเครดิตได้ยังไง
ใช่อืมอาจจะแอบสอดไปตอนนั้นอืม
มันก็ยากอยู่นะ อาจจะเตรียมมาแล้วก็สอดป้าเซ็นนี่ด้วยอันนี้ใบคำร้องอะไรเงี้ย
ครับอืม
อันนี้ยังไม่ผิดเรื่องปลอมนะ
อื
ดูให้ดีนะเพราะว่าคนเซ็นนั้นคือเจ้าของบัตรจริงๆ
ม อ๋อเพราะเขาเซ็นไปแล้วเพราะเขาไม่ได้อ่านกลุ่มเปราะบางอ่ะพี่ตั้นบางที่เขาอาจจะแบบสมมุตินะคุณผู้ชมครับอาจจะไม่ได้ดูตัวหนังสืออ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
ใช ไม่หลอกก็คือหลอกให้เซ็นมาครบหมดเลยแล้วก็เซ็นเองเนี่ยต้องไปดูรายละเอียดไอ้ส่วนที่ปลอมสู่อีกอาจจะอีกประเภทหนึ่งหรือส่วนที่เท็จก็อีกประเภทหนึ่ง
อืม ครับ อื
แต่ประเภทเนี้ยน่าจะมีทั้งปลอมและเท็จ
ม ครับอืม
เท็จก็คือทำเอกสารขึ้นมาเองไงแต่ตัวเองเป็นคนทำนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางเช่น statement เงี้ย
อืม ครับใช่เขาทำเอง
เห็นปะเขาทำเองอันนี้เขาเรียกเอกสารเท็จ
อื
ไม่ใช่เอกสารปลอมนะ
มอ้าวแล้วถ้าเป็นใส่ชุดเครื่องแบบข้าราชการนะครับเขาเป็นการตัดต่อหน้าของนี่แหละครับกลุ่มเปราะบางไปใส่ชุดเครื่องแบบ
อันนี้ก็คือทำเอกสารเท็จ
เออ อืม
เพราะตัวกลุ่มเปราะบางเองไม่ใช่ข้าราชการ
อื
แล้วไปทำเอกสารเท็จมาว่าเป็นข้าราชการไง
ม ครับทีนี้ปุ๊บสถาบันการเงินแหละครับตอนนี้สถาบันการเงินคือกลายเป็นผู้เสียหายแล้วด้วยเพราะว่ามีการอนุมัติเอกสารออกมา
ถูก ใช่
เบิกโอนเงินให้แล้ว2 ล้าน <laughs>
ก็ใช่ไง แล้วก็เบิกกันไปเรียบร้อยหมดแล้วนั่นแหละเขาเลยเป็นผู้เสียหาย
ใช่หมดแล้วอืม อื
นะครับแล้วประเด็นสำคัญก็คือสถาบันการเงินไม่สามารถไปเรียกร้องหนี้เอาจากกลุ่มเปราะบางได้ด้วยนะ
ม ใช่ไงครับพี่ท่าน
เขาเรียกร้องไม่ได้เพราะกลุ่มเปราะบางเขาไม่ได้มีเจตนาทำนิติกรรมกับคุณ
อืม ใช่ อืมเพราะว่าหนังสือทวงหนี้นี่คือส่งไปถึงบ้านแล้วอืม
นี่ ถามว่าเงิน ใช่ใช่ครับแต่มาทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำนิติกรรมกับคุณ
ครับ อืม แสดงว่าคนที่จะต้องเอาเงินมาคืน2 ล้านบาทก็คือ3คนนี้
สามพี่น้อง
ใช้คำว่าอาสาแม่ครัว
<laughs> สามแม่กลัว
<laughs> สามพี่น้องสามแม่ครัวที่ต้องเอาเงินคืนมาแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินล่ะครับต้องไปหาเก็บมาจากไหน็
ก ต้องฟ้องแพ่งควบไปสถาบันการเงินเขาคงมีทนายทีมปึ๊กอยู่แล้วฟ้องแพ่งควบไปอายัดทรัพย์สินติดตาม
อืม อ่า
หนี้สินรวมทั้ง
ครับ
ตอนที่คุณเข้าทำงานเนี่ยคุณมีคนค้ำไหม
อืม อืม
คนค้ำตอนนี้น่าจะคนลุกอยู่
อืมก็ ใช่เพราะว่ามันข้าราชการไงครับเออ
เพราะ มันมีคนค้ำไหม
อุ้ยผมไม่ได้มองถึงประเด็นนี้เลยนะพี่ตั้นนะ
อันนี้รับผิดชอบทางแพ่งไง
ครับ